และ EP นี้นะครับเราก็จะพาไปเที่ยวกันที่ชุมชนปากน้ำประแสจังหวัดระยอง ที่นี่นะเราก็จะมีนั่งรถสำล้อไปเที่ยวนะครับตามแต่ละสถานที่ แล้วก็ไปนั่งเรือชมธรรมชาติด้วย และเดี๋ยวรอดูกันว่าใน1วันเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับผม ไปกันเลย
อันนี้คุณลุงจะเป็นคนพาไปใช่ไหมโอเค
ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานประแสสินก่อน
เพราะปากน้ำประแสหลายเชื้อชาติ มีทั้งจีนแต่จีนเนี่ยเยอะ มีทั้งจีนทั้งไทยกัมพูชาแต่นี้ต่างชาติมารวมกันหมดหลายเผ่าพันธุ์แต่ที่ดั้งเดิมที่สุดก็คือคนจีน เพราะสังเกตเห็นไหมคะวิ่งไปเนี่ยจะเจอศาลเจ้าเยอะมีทั้งหมด8ศาลเจ้า
แล้ววิถีชีวิตส่วนใหญ่อะครับนอกเหนือจากการทำประมง
วิถีชีวิตส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะคะ ชาวบ้านจะคิดอย่างเดียวคือทำการประมง แต่ณเวลานี้ที่ส่วนใหญ่ทำคือการท่องเที่ยว ทางท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาบูม เพราะว่าสมัยพ.ศ. 2549 ตอนนั้นเนี่ยฟองสบู่แตกมากเลยออกเรือก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันก็หาปลายากขึ้นนะหาปลายากขึ้นเราจะทำไงวิถีชีวิตประมงมันก็จบกัน เราก็หันมาใช้ประมงพื้นบ้าน ซึ่งก็จะมี การดุนเคย การหาปลาเหมือนปลาสดๆที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะหาปลาหาอะไร
วัดสมมุติเทพถาวนาราม ชาวบ้านเขาเรียกกันวัดแหลมสน นะครับแต่ก่อนสมัยก่อนรัชกาลที่5เคยเสด็จประพาสมาที่นี่ มาขึ้นไปเยี่ยมชมได้เลยครับ
ที่ชุมชนประแสนะครับ คือมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันหลากหลายมากๆเลย นี่ก็คือ จะมาแบบว่าจุดชมวิวตรงแหลมสนนะครับนี่ อันนี้ทำอะไรอะครับ
ตกปลา
ตกปลาปลาอะไรอะ
บอกไม่ถูกว่าไม่มีแล้วปลาก็เนี่ย
มีได้ไหมยังครับวันนี้
ไหน
ขอดูได้ไหม อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
ใบหนุนปลากระทะ
ปลาขนุนปลากระทะป้าตกได้บ้างไหมวันเนี้ย
แล้วก็ปลาหมอเทศ
นี่อันนี้คือปลาที่ป้าตกได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือปลาหมอเทศนะครับ
ปลาหมอเทศที่เรากินกันทุกวันทุกวันนั่นแหละ
อ๋อนานไหมอะกว่าป้าจะตกได้ตัวหนึ่งอะ
โอ้นาน
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะ
โอ้ย
โอ้ ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อย่ามอง
อันนี้ปลาอะไรอันนี้ปลาอะไร
ไปแล้วค่ะ
ออนแอร์
ออดแอด
อ๋อ อ๋อ ปลาออดแอด อ๋อ นี่คือปลาออดแอด
อืม
อ๋อ ปลานี้กินได้เหมือนกัน
อืม
อ๋อ ออดแอด อ๋อ ปลาออดแอด
เป็นเรือรบหลวง ที่ปลดระวาง เป็นลำที่สองไม่ใช่ลำแรกเพราะว่าลำแรกอะโดนสหรัฐอะจมลงในน่านน้ำของเกาหลีนะแล้วก็สร้างลำใหม่ขึ้นมาชื่อตรงกับประแสแต่เรือลำนี้มันใช้งานไม่ได้ก็ไปทำเรื่องตรงนี้ขอเรือลำนี้มาเพื่อมาตั้งเป็นอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสเพื่อให้คนในชุมชนได้มาเที่ยวแล้วก็มาเห็นอนุสรณ์ว่าเรือรบหลวงลำนี้ได้ ไปทำวีรกรรมก็ไปช่วยสู้รบในสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่าจะเอาเรือเข้าเรือออกเนี่ยเราต้องใช้คิดของชาวบ้านคือภูมิปัญญาน้ำขึ้นน้ำลง เนี่ยค่ะพอน้ำขึ้นเราก็เอาเรือลำนี้ดันขึ้นมาพอน้ำลงเรือจะอยู่นิ่งๆพอน้ำขึ้นเราก็ดันเรือตรงนี้ขึ้นมาคือใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยตรงค่ะเอาเรือลำนี้ขึ้นมาตั้งตระหง่าน เป็นเรือรบหลวงประแสซึ่ง ประเทศเกาหลีก็จะมากราบไหว้เรือลำนี้เขาบอกว่าเรือลำนี้ทำให้เกาหลีของเขาเนี่ยมีชื่อเสียงเพราะว่าเรือลำนี้ไปช่วยรบ412เป็นชื่อเรือหมายเลขเรือ ค่ะคนเข้ามานักท่องเที่ยวมาเนี่ยมาแต่ละครั้งเนี่ยทุกคนจะถูกหวยบ่อยเหมือนมาคราวเนี้ยคนนั้นก็ซื้อเอากลับไป เดี๋ยวอีกจังหวัดนึงเอามามันก็เวียนใช่ฮะคือทุกครั้งมาทุกคนจะเอาเนี่ยเป็นเลขเป็นเอกลักษณ์เป็นเลขเด่น ทำอย่างไรกันดีเพราะปากน้ำประแสเนี่ยหันกลับมาอีกทีมีประมงแต่เรามีอีกหลากหลายทำไมเราไม่เอาสิ่งเนี้ยมาขายนักท่องเที่ยวไปให้อยู่ให้คนในชุมชนอยู่ได้คือเอามาเป็นรายได้เสริมไม่ได้เป็นรายได้ดักก็จริง เราก็หันดูเรามีอะไรมีวัดตะเคียนงามอายุ500ปีมีบ้านเก่าซึ่งอายุเป็นร้อยตรงนี้ทำไมเราไม่เอามาชูตรงนี้แล้วก็เรามีอีกส่วนหนึ่งเรือรบหลวงประแสที่เพิ่งมาตามหลังเนี่ยทำไมเราไม่เอาเป็นตัวชูทุ่งโปรงทองเราก็มีตอนนั้นยังไม่โด่งดังทุ่งโปรงทองเวลาไปก็ไปทางเรือแล้วชาวบ้านที่เขา ตอนนั้นเขา บนไว้เขา ได้สมใจปรารถนาเข้ามาสร้างสะพานไปถึงไหว้ศาลเจ้าพ่อได้เขามาทำเนี่ยเรามีหลากหลายเรามีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรซึ่งอยู่คู่กับคนในชุมชนปากน้ำประแสน่ะ
พระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาเรือแห่งกองทัพเรือไทย
อ๋อ
วัดตะเคียนน่ะความเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือต้นตะเคียนใหญ่500ปีแล้ววัด ก็สร้างมาทั้งหมด ก็เกือบ500ปีเจ้าแม่ตะเคียนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะคนในชุมชนนับถือเพราะว่าเวลาออกเรือเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่มีเรดาร์ไม่มีอะไรดูออกเรือปั๊บเนี่ยทำไมถึงจะกลับเข้าหาฝั่งวิ่งออกไปไกลพูนหันมาเลยเจอยอดตะเคียนตรงนี้ฝั่งของเราที่เราจะวิ่งเข้าหาก็คือเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ 500 ปีของคนในชุมชนปากน้ำประแสเวลามีทุกข์มียากมีอะไรแล้วก็ไปกราบไหว้แล้วขอพรท่านบนบานว่าถ้าได้ดังใจปรารถนาหรือสิ่งต่างๆที่ลูกได้นะก็มีสองอย่างที่ไปคือผ้าเอาไปพันรอบท่านผ้าสามสีแล้วก็ รำวงท่านชอบมาก ไปรำวงถวายท่านแล้วแต่9รอบ99รอบ ก็แล้วแต่คนจะบนค่ะ ที่สุดแล้วที่ทำเป็นชา
อ๋อนี่ใบขลู่อ๋อ
ใบขู เนี่ยแล้วก็ใส่หั่นไปใส่ในแจงรอนด้วย
อ๋อปั้น
เราก็จะมีมะพร้าว
เป็นกลมๆก่อนอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ปั้นเป็นกลมๆก่อน
อ๋อ
เอาไม้เสียบไปเหรอ
ปั้นเป็นกลม
ไม่เสียบจ้ะ
แล้วก็
กด
ๆป้าเอาดูครับเอาไม้กดอ๋อเอาไม้กด
กด ใจเย็นๆเวลาย่าง
ขายปลา
ที่พองๆอ่ะเขาสุกแล้ว
ไหนครับสุกแล้ว
เพราะว่าปลาเขาไม่ได้ใส่สีทอดมันเนี่ยมันก็ออกเป็นสีนี้
อ๋อ
ส่งมาดูหน่อย
ใช่ สุกแล้ว
สุกแล้วครับหน้าตาจะเป็นแบบนี
สุก้แล้วพร้อมทานได้
อื
พร้อมทานได้เลย
เลย
ม
ต้องกินโชว์ด้วย
โอ้ยหอมมาก แม่เล็กอ่ะ
อ่ะสุกสุก
ได้เลย
ร้อนนะจ๊ะอันนี้มันจะเป็นแบบเพื่อสุขภาพเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันมันไม่ได้ทอดนะครับนี่โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันดู
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
มันร้อนอ่ะ
ร้อนนะแม่แม่อร่อยด้วย
อ่า
บังคับ
ใช่ไหม
รสชาติเป็นไง
นะ
เครื่องปรุงผัดเปรี้ยวหวานเขาก็จะมีอันดับแรกเดี๋ยวเขาจะใส่กระเทียม
เครื่องปรุงมีอะไรครับ อันนี้อะไรครับกระเทียม
ค่ะ
ใส่เส้น
ใส่เส้นแล้วใส่เส้นน้ำซอสนี่น้ำ
น้ำซอส
ผัดเปรี้ยวหวานเขาโดยตรงเขาปรุงไว้เองนะจ๊ะ
อ๋อปรุงไว้อ๋อแล้วก็คลุกเคล้า
ถ้าผัดเปรี้ยวหวานคลุกเคล้าใส่กุ้งเราจะทำทะเลค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือ
เราจะไม่มีหมูไม่มีหมูมีไก่
ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานก็คือจะเป็นทะเลอย่างเดียว่
ใช เป็นทะเลไปก่อน
สุกแล้วนะคะเนี่ย
อ่า
ต้องเคาะกระทะดังๆด้วย
อ่า
อ่าน้องนาย
อ่า
กุ้งไว้บนเอาโอเค
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผัดปูจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดปู
จ้าน้ำกะทิแล้วก็น้ำพริก
อ๋อ
แล้วก็ปูแล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็
อ๋อ
มาเคี่ยวกันให้มันได้ที่ให้ได้รสแล้วแต่เราชอบอย่างนั้นนะจ๊ะเนี่ย
โอ้ย
มีแรงไม่กล้าคนโกออกจากกระทะ ไม่กล้าคนเล็กไม่กล้าคนแรง
ดูท่าทางเหมือนจะเกรงนะครับ
แสดงที่ว่าอยู่ที่บ้านไม่เคยทำกับข้าว
ไม่กินครับ
ไม่เกรงแต่ยกแขนแบบ
ทำไหม
ฮะ
อยู่ที่บ้านเคยทำกับข้าวไหม
ยกไหล่ขึ้นสูงมาก
จะบอกว่าพวกที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวผัดอ่ะ เขาได้กล้ามแขนเลยนะ มืออาชีพที่แท้ทรูเมื่อกี้มือสมัครเล่นนะครับ และนี่นะครับมื้ออาหารของเราก็จะมีแจงลอนนะครับซึ่งทำมาจากเนื้อปลากับใบขูซึ่งส่วนหนึ่งก็มาทำเป็นทอดมัน
ทอดมัน
ทอดมันแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแบบสุขภาพก็จะต้องเป็นอันนี้เลยแจงลอนนะครับผมนี่ ทานคู่ชาใบขู่ได้เลย นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะนี่เลยชาใบขู่ที่นี่เขามี ขายด้วยนะครับอันนี้คือซองละ50 บาท ทอดมันอันนี้ก็คือแบบไม่ใส่แป้งก็คือเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะครับ
เป็นเนื้อปลาล้วนๆ ปลาล้วนๆ
เหมือนคล้ายๆดูคล้ายๆเหมือนแหนมปลากรายอะไรอย่างเงี้ยแหละ ครับ
เพราะบางคน น้ำจิ้มที่นี่เราไม่ทำรสหวานแล้ว
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานซึ่งหาทานได้ที่เฉพาะที่ชุมชนประแสอย่างเดียว
ใช่ เป็นอาหารพื้นถิ่นดั้งเดิมเพราะ
เปรี้ยวหวานที่เรารู้จักกันก็คือไอ้ที่มีแตงกวามีสับปะรดมีอะไรอ่ย่างเงี้ยนะครับ
ใช เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นอาหารจานเดี่ยวที่สามารถมาสั่งทานกับเราได้แล้วก็สะดวกสบายหรือมาทำกิจกรรมผัดเองก็ได้เนอะเหมือนคุณแม่ทำอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผัด
อร่อยอ่ะ แล้วก็สามารถทานคู่กับใบขูได้เลย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดปู อร่อย รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆ นี่ชูโรงด้วยใบขู่เลยที่หาทานได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาทำกิจกรรมทำอาหารแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อป้าแต๋วได้เลย
ทุ่งโปรงทองนะสามารถเข้าได้สองด้านนะคะด้านที่ใกล้ที่สุดก็คือด้านตรงนี้ค่ะตรงสะพานของบ้านแสมผู้ตรงนี้เป็นทางเข้าที่ง่ายและสะดวกสบายที่สุด และอีกทางที่สองคือสะพานตรงเรือรบค่ะถ้าสามารถจอดเรือรบก็สามารถเข้าได้ทุกสะพานเชื่อมโยง2.7 กิโลนะสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบเดิน walk in หรือชอบธรรมชาติสามารถเดินทะลุถึงกันได้นะ ก็นั่งเรือนะถ้าตอนช่วงน้ำหลากเราสามารถเชื่อมโยงระหว่าง คลองประแสคลองแสมผู้ที่ล่องเรือนะไปถึงคลองเรือรบได้ถ้าเวลาน้ำหลากแต่ถ้าเวลาน้ำแห้งต้องนั่งสามล้ออย่างเดียวค่ะ
ตรงนี้นะครับคือบ้านที่หมอปลามาถ่ายทำนะครับผมเป็นบ้านเก่า100 ปีใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคตรงนี้คือบ้านเก่า 100 ปี
มันไม่น่ากลัวใช่ไหมพี่ ที่ทำไมถึงแบบ
อันนี้เขาเปลี่ยนมือคนมือที่สามที่สี่แล้วครับ
นี่ครับ
เนี่ยครับ อันนู้นจะเป็นค้างคาวแล้วครับที่ร้องกีกากีกา
โอ้โห
คือ
ถ่ายรูปได้ครับในบ้านครับ
ที่นี่ไม่มีคนอยู่มานานแล้วเหรอพี่
มันก็ นานครับแต่ว่ามีคนก็มาดูแลดูอะไรอยู่ครับ ต้องขอโชคขอลาภกันได้อยู่เรื่อยนะครับก็ขอกับผมนะครับ
ข้าวพี่
นั่นแหละครับนั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋ออันนู้นจุดข้างคาว
เนี่ยครับเนี่ย ห้อยหัวเนี่ย มีเยอะนะครับ
ค้างคาว นี่คือค้างคาวนะครับนี่
เป็นที่อาศัยไปแล้ว
ตรงต้นมะขามครับที่ว่าหมอปลาเขาจับไอ้วิญญาณได้ในต้นมะขามหลังบ้านครับ
อืม อ๋อ
มันจะ ส่วนอันนี้จะเป็นแนวการคลื่นนะครับโครงการของสมเด็จพระเทพทำตั้งแต่จังหวัดชลบุรีจนถึงจังหวัดตราดเลยนะครับ ไม้ไผ่ก็มาจากทางภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
จะมีสามล้อบริการนะคะถ้านักท่องเที่ยวมาเดินจากเรือรบแล้วมาถึงทะลุนี่แต่รถจอดที่เรือรบเราก็นั่งสามล้อ4 คนร้อยออกไปรับรถที่เรือรบหลวงประแส แต่ถ้า คนที่เดินจากตรงนี้ไปทะลุเรือรบเราก็มีสามล้อจากเรือรบมาส่ง4 คนร้อย เราก็มีพื้นสามล้อให้บริการคือราคาเท่ากันเท่าเทียมกันสามล้อตรงนี้ บริการนักท่องเที่ยว
ฝากช่องเราหน่อยฝากช่องเราหน่อย
กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องเที่ยวให้คนอิจฉาด้วยนะคะ <laughs>
โอเค